การจัดสรรพื้นที่การทำแปลงผักในโซนนี้ ถือว่าเสร็จไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพเฮ็ดพึ่งแล้วพึ่งเสร็จจ้าพี่น้องก็เลยมาอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไอเดียเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดนำทำตามเบิ่งจ้าพี่น้องสำหรับพื้นที่ พื้นที่น้อยๆแล้วก็ใส่บัวใส่บัวตักน้ำรดเอา ซึ่งใช้เวลากะบ่โดนปานใดจ้าพี่น้องใช้เวลาในการรดกะบ่โดนปานใดผักอ่าแปลงยกแคร่ก็สิมีสี่แปลงแล้วก็สิมีกระถางแล้วก็สิมีแปลงไอ้อิฐบล็อกอยู่ข้างนี้ซึ่งเฮ็ดใหม่แล้วมื้อเช้านี้เนาะจ้ะเนาะสวนตรงนี้จะอยู่นี่จ้าอยู่หน้าบ่อนอนนี่จ้าพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าบ่อนอนนี่จ้าเดินลงมากะ ซึ่งมื้อใดทำงานบ่ได้อ่าอาการบ่ดีแน่ก็สิเปิดประตูป่องเอี่ยมออกมาก็สิส่องเบิ่งแปลงผักกะเฮ็ดให้เรามีความสุขเฮ็ดให้เราสดชื่นขึ้นจ้าพี่น้องเฮ็ดให้เรามีพลังพลังบวกเฮ็ดให้เรามีกำลังใจ แต่ว่าการปลูกผักก็ต้องเน้นผักที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมีฉีดเนาะจ้ะเนาะบางสิ่งบางอย่างจั่งเป็นถั่วจั่งแตงจั่งซี้ประมาณนี้ถ้าเราปลูกใกล้ที่อยู่อาศัยหลายก็บางเทื่อบางทีอ่าการใช้น้ำหมักของเรามันบ่ได้ผลจั่งซี้มันก็จำเป็นเนาะจ้ะเนาะต้องใช้สารเคมีแต่ว่านี่แม่ลำไพสิเน้นแบบว่าอ่าเน้นที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมีจ้ะพี่น้องเน้นที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมีคือก็สิปลูกแบบปลูกฟักทองแล้วก็ก็สิมีฟักทองฟักทองนี่ก็สิบ่ได้ใช้สารเคมีจ้ะพี่น้องบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะอันนี้ปลอดสารแท้ๆเลยตามที่แม่ลำไพปลูกมาหลายปีคือฟักทองนี่บ่ได้เฮ็ดอิหยังจ้ะพี่น้องฟักทองนี่บ่ได้เฮ็ดอิหยังแม่ลำไพสิปลูกฟักทองไว้สี่ต้นนี่ตามหลักสี่หลักนี่ล่ะแม่ลำไพตั้งเฮ็ดส่ำนี้จ้ะบ่เฮ็ดใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิบังแสงเพราะว่าซุ้มแม่ลำไพหลายคักแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับฝั่งทางนี้อันนี้ก็คือเป็นมะระมะระจ้ะมะระแล้วก็ไอ้บวบงูหรือว่าหมากงอเหี่ยวบ้านเฮานี่ล่ะนี่ก็ปลอดสารคือกันจ้ะพี่น้องแล้วก็สิใส่มะเขือเทศเด้อจ้ะพี่น้องนี่ตัวนี้ก็สิใส่มะเขือเทศนำให้เขาขึ้นรั้วตรงนี้แล้วก็ในคลองนี่แม่ลำไพก็สิปลูกผักบุ้งจ้ะพี่น้องปลูกผักบุ้งปลูกผักบุ้งใส่กระเช้ากระตะตะกร้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิเอาลงลงไว้ในนี้เดี๋ยววิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดแบบใดวิธีปลูกแบบใดวิธีการรักษาดูแลขั้นตอนแบบใดเดี๋ยวแม่ลำไพสิพาเฮ็ดอีกเทื่อจ้ะพี่น้องก็ถือว่าเสร็จไประดับหนึ่งจ้ะพี่น้องก็เหลือตั้งแต่ปลูกเหลือตั้งแต่สิเอาดินมาใส่แปลงยกแคร่ก็ยังบ่ทันปลูกจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่ทันมีเวลาเอาดินมาใส่ก็แปลงยกแคร่ก็สี่แปลงพื้นที่น้อยๆส่ำนี้เราก็สามารถปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็สามารถต่อยอดก็ได้จ้ะพี่น้องหนึ่งก็คือต่อยอดแบบเก็บเมล็ดพันธุ์หรือว่า สิเก็บขายก็ได้กินบ่เบิดจ้าพี่น้องปลูกส่ำนี้ก็กินบ่เบิด แม่ลำไพเคยปลูกอยู่แล้วจ้าพี่น้องพื้นที่ส่ำนี้เราปลูกสิ่งปลูกของส่ำนี้คือเรากินบ่ทันดอกจ้าพี่น้องกินบ่ทันกินบ่เบิด คือ เราต่อยอดด้วยการถ้ามันบ่หลายอีหลีเราก็ ปล่อยเก็บเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไว้นำจ้าพี่น้องปล่อยแล้วก็เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไว้นำอันนี้ก็เป็นการต่อยอดไปอีกแบบหนึ่งในพื้นที่ เป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทาง สำหรับพื้นที่น้อยๆสามารถเฮ็ดเกษตรให้ได้อยู่ได้กินให้ได้บ่อึดบ่อยากแล้วก็สามารถต่อยอดก็ได้จ้าพี่น้อง อันนี้ แม่ลำไพว่าสิเอาข้าวข้าวมาใส่จ้าพี่น้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มาใส่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเพราะว่าก็มีหลายสายพันธุ์จ้ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวมันปูข้าว ข้าวอ่ากำข้าวเหนียวข้าวก่ำลืมผัวแล้วก็ ข้าวก่ำอิหยังแหน่ล่ะพี่น้องหลายสายพันธุ์อยู่แม่ลำไพได้มาสามสี่สายพันธุ์จ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิมาขยายพันธุ์ออก แล้วก็สิเอาข้าวลงก็สิเอาลงไว้นำคลองแหน่ห่างๆแล้วก็สิเอา ปลูกผักบุ้งลงลอยไว้ในนี้นำจ้ะพี่น้อง นี่คือการจัดสรรพื้นที่เนาะจ้ะเนาะ จัดสรรพื้นที่พื้นที่น้อยๆแต่ว่าของแม่ลำไพโชคดีก็คือแม่ลำไพมาเฮ็ดใส่บ่อน้ำบ่อึดน้ำจ้ะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือบ่อึดน้ำ ก็บ่อึดบ่อยาก ก็อยู่ตรงนี้พื้นที่น้อยๆใช้เวลา รด บ่โดนใช้บัวตักน้ำรดเอาจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆแค่นี้อยู่ใกล้ๆน้ำ เฮ็ดตามกำลังเฮ็ดส่ำกำลังจ้ะพี่น้องเฮ็ดส่ำกำลังสำหรับผู้ใด มองหาไอเดีย มองหาแนวทางในการปลูก ผักในพื้นที่น้อยๆสำหรับอยากเฮ็ดเกษตรไว้อยู่ไว้กินไว้ต่อยอดก็สามารถ เอาไปเบิ่งเอาไปเป็นไอเดียเอาไปเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิ่งไปเป็นไอเดียไปเป็นแนวทางก็ได้จ้าพี่น้อง สำหรับพื้นที่บ่จำเป็นต้องหลายจ้าพี่น้องถ้าเราจัดสรรได้หรือว่าเราบริหารได้ ก็ พื้นที่น้อยๆก็เกิดประโยชน์อันสูงสุดคือกันจ้าพี่น้องสำหรับพื้นที่แค่นี้ก็ประโยชน์ได้หลากหลายคือกันจ้า เบิ่งไปเป็น ไอเดียจ้าพี่น้องเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อตรงข้างนี้แม่ลำไพใส่ก็แม่ลำไพย้ายลงมาจากอะ ทางพุ่นต้นที่เพาะไว้ ก็สิเป็นบวบงู บวบงูกับ มีถั่วมีมะระแกมกันไปบ้างจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันเสร็จจ้าปลูกบ่ทันแล้วมื้อแลงสิเอามะเขือเทศมาลงก็สิปลูกมะเขือเทศนำในกระถางนั้นก็สิมีผักหลากหลายจ้าพี่น้องเบิ่งมะเขือเทศเขาถือเขาถือขี้ไก่เขาสิงามเร็วเปลี่ยนสีเร็วๆจ้าพี่น้องนี่ขี้ไก่นี่สิเฮ็ดให้ผักงามเร็วอีหลีจ้างามเร็วแล้วก็งามโดนพร้อมจ้าพี่น้องแต่ว่าอย่าใส่หลาย <laughs> ก็สิมีผักอ่าสวนครัวผักพื้นบ้านเฮาผักสะระแหน่ผัก หอมเปรย์ผักหลายๆอย่างมีหยังก็เอามาปลูกไว้จ้าพี่น้องปลูกไว้อยู่ไว้กินเพื่อการลดต้นทุนของเฮาเพื่อสิบ่ได้ซื้อได้จับได้จ่ายเนาะจ้าเนาะบ่ได้ซื้อคือกำไรจ้าพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้บ่หลายจ้ะแต่ว่าก็จัดสรรพื้นที่ให้ได้ปลูกให้ได้ หลากหลายจ้ะพี่น้อง อ่า ในนี้แม่ลำไพสิปลูก ปลูกสี่ต้นนี่ก็สี่อุ้มนี่ก็ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องนี่สี่อุ้มนี่ก็ได้หลายแล้วฟักทองแม่ลำไพเคยปลูกสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งแม่ลำไพปลูกฟักทองสุ่มเล็กๆหน้าสวนแม่ลำไพปลูกฟักทอง สามารถสร้างรายได้ได้บ่จำเป็นต้องหลายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพสิเฮ็ดให้เบิ่งบ่แม่นขี้โม้ซื่อๆช่วงนั้นแม่ลำไพยังบ่ทันได้เฮ็ดอ่ายังบ่ทันได้เฮ็ดช่องแม่ลำไพก็เลยบ่ได้นำเสนอลง แม่ลำไพได้ฟักทองเจ็ดแปดลูก แม่ลำไพขายเมล็ดพันธุ์ ให้พ่อค้าเพิ่นเอาไปขายต่อเมล็ดละบาท บางคนเพิ่นก็สิซื้อหน่วยไปเลย หน่วยละห้าร้อยแม่ลำไพขาย ห้าร้อยสามร้อยตามหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อันนั้นคือสำหรับฟักทองนี่เปิ้นได้จ้ะพี่น้องสำหรับฟักทองยาวฟักทองใหญ่แม่ลำไพสิเน้น เน้นคืออ่า แบบว่าสายพันธุ์สายพันธุ์นอกสายพันธุ์ดีๆแหน่จักหน่อยสายพันธุ์แปลก เว้าง่ายๆก็คือสายพันธุ์แปลกๆจักหน่อย ก็ขายง่ายจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพมีเครือข่ายอยู่จ้ะมีเครือข่ายพ่อค้าที่ว่าเพิ่นเพิ่นอ่า จอบ <laughs> เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นจอบถ้าเอาเมล็ดพันธุ์ของแปลกนำแม่ลำไพอยู่ คือเพิ่นรับไปขายต่อเพิ่นเป็นพ่อค้าออนไลน์เพิ่นรับไปขายต่อประมาณนี้จ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็เลยโชคดีไปถ้าแม่ลำไพเฮ็ด เฮ็ดขึ้นมาถ้ามีพืชพันธุ์ที่สีแปลกๆมาใหม่แหน่ ขยายพันธุ์ออกมาได้แม่ลำไพก็มีช่องทางการตลาดแต่ก่อนแม่ลำไพสิบ่ค่อยเน้นขายขายไอ้ต้นขาย หมากขายหน่วยแม่ลำไพสิเน้นขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวจ้ะพี่น้องอันนั้นก็คือเป็นการต่อยอดแล้วก็ได้ดี สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็เอาลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไอเดียได้จ้ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดอยากจัดสรรพื้นที่พื้นที่น้อยๆอยากปลูกหรือว่าไอเดียการทำซุ้มทำข้างนั่นข้างนี่ก็เบิ่งเอาจ้ะพี่น้องก็ง่ายๆแบบนี้แหละก็บ่มีต้นทุนอีหยังมากมายดอกจ้ะซื้อตะปูบ่กี่บาทอ่าตัวนี้แม่ลำไพบ่ได้ใส่ตะปูเลยมัดเอาจ้ะพี่น้องมัดเอาตรงนี้ก็จะเป็นเชือกฟางไปนำ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็คิดฮอดพี่น้องอยากเอาลงให้เป็นแนวทางให้เป็นไอเดีย เพื่อไปเป็นไอเดียจ้าพี่น้อง ไปจัดสรรพื้นที่สำหรับผู้ใดมีพื้นที่น้อยๆอยากเฮ็ดเกษตรอยาก ต่อยอด อยากปลูกอยู่ปลูกกินหรือว่าอยากต่อยอดก็สามารถต่อยอดได้เฮ็ดส่ำนี้ก็สามารถต่อยอดได้จ้าเดี๋ยวแม่ลำไพสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆได้อจ้าเด้อว่าแม่ลำไพสิต่อยอดไปในทางทิศทางใดแบบใด ได้จังใด สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าที่เขามาติดตามที่เขามารับชมช่องทำเกษตรฟาร์มฮักผักสวนครัวของแม่ลำไพได้อจ้าเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนจ้าสู้ต่อไปจ้าสำหรับ ทีมงานเกษตรเนาะจ้าเนาะ <laughs> สำหรับผู้ที่มีใจรักในการเฮ็ดเกษตรก็สู้ต่อไปจ้าพี่น้องสู้ต่อไปแม่ลำไพลูกใดก็เฮ็ดคือเก่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องพอลูกใดก็เฮ็ดบ่อยู่บ่เซาดอกแม่ลำไพบ่เซาเฮ็ดดอกตราบใดที่ยังเดินได้ย่างได้ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า แม่ลำไพไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ